อยู่เอบัสอย่าปัดทุกวันหนู
เต็มที่เลยลูก
บายบายบาย ทำไมมันไม่เอา
พีคมาดูหมาน้อยเนี่ย
มาหน่อยมาหน่อยตุ๊กตุ๊กตุ๊กมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย โอ้ โอ้
ชาวสวนชาวสวนด้วยชาวสวนมา
ไปไหนมาลูก
ตัวนี้ก็น่ารักอันนี้เหมือนพ่อมันเนาะ แต่ตัวดำตัวหน้าตันกว่า
ลูกหมามาน่ะ ไปดูลูกหมามา
ตัวนี้จับยากไปดูลูกหมามา
หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งเด็กๆ
เอาอันนี้
ไม่ต้องทำลูกเดี๋ยวมันแทงมัน
นิดนึงก็ถึงแล้วไม่ถึงเฮ้ยพี่
เดี๋ยวแม่มันดุลูก
ไปด้วยนะตามไหม หมาที่เด้มีบอสเด็กหวานวานุนเด็กแต่มันไม่เด้เลย ว่ามันน่ารัก น่ารักเหมือนกันเลยนะ ทำไมไม่โดน
จับมันได้แล้วเหรออ๋อ
อ้วน
โอ้ฝุ่น <laughs> พริกฝุ่นเยอะมากเลย
ตัวนูเนาะ
ไก่หุ่นนะ
นึกว่าลูกบอลทำไมวันนี้ไม่มีบุญนาน ไม่มีบุญนาน
มันไม่คุ้นฝุ่นนะ
เพราะว่ามันไม่ดูบุญจะไปอาแม่เหรอ น้าหมาน้อย
อยู่ใต้ถุนบ้าน
ไปอาแม่เหรอ
แต่ละคน
มาม่าหนู
กดอันนั้นก่อนสิเว้ยที่มันเป็นแกะแกะมา
โอ้อ้วนทั้งสามตัว
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ